ยายหนูถึงก่อนมีสิทธิ์ได้เที่ยวก่อนใช่ไหมคะเนี่ย น้องลิซ่าค่ะ บินเดี่ยวไปถึงลอนดอนแล้วนะคะ มีคนพบเห็นเธอค่ะ ออกมาเดินเล่นที่ Camden Market ในอังกฤษอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คือชุดเดียวกันเลยนะคะ ที่น้องลิซ่ามาโพสต์รูปภาพมากมายฝากบิงใน IG Story น่ารักจริงๆเลยค่ะ ได้มาหลายรูปเลยนะคะ ก็เลยเอามาอวดกัน ส่วนทางด้านคุณแม่จิตทิพย์ค่ะ ก็มีบินกลับนะคะ จากเกาหลีกลับมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว เห็นคุณแม่ค่ะมีการไปชมนิทรรศการนะคะที่เป็นนิทรรศการภาพ Portrait Hero นะคะ ในชีวิตจริงก็คือมีการจัดขึ้นนะคะที่ RCB Galleria 4 ชั้น 2 ของ River City Bangkok นะคะ กับเพื่อนๆของคุณแม่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็กำลังมีนิทรรศการนะคะ เป็น Unseen Hero กล่าวคือนะคะ คุณแม่นี่แหละค่ะ ก็คือฮีโร่ตัวจริงของน้องลิซ่าใช่ไหมก็เหมือนกับเป็นลมใต้ปีกอะไรประมาณนั้นค่ะ โดยใช้ภาพนะคะ ตอนที่ทั้งคู่ค่ะ เดินเล่นด้วยกันในอเมริกา น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่ลูกคู่นี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขามีการเปิดให้เข้าไปชมฟรีด้วยนะคะ ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม ส่วนงานของทางบูการีค่ะ น่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ร่วมงานกันกับน้องลิซ่าในเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นทั้งคุณพ่อ JC Babin ค่ะ ออกมาบอกแล้วด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเจอกันในปารีสแฟชั่นวีคแล้วก็จึงมีทีมงานของบูการีในประเทศไทยค่ะ อย่างคุณกนิกาเนี่ยก็มีการมาโพสต์ว่าอดใจรอเนี่ยจะไม่ไหวอยู่แล้วนะกับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะที่จะทำร่วมกันกับน้องลิซ่านั่นเอง ก็เรียกว่าน้องลิซ่าอยู่กับบูการีเนี่ยก็ดีจริงๆเลยค่ะ มีความเคลื่อนไหวแล้วก็งานใหม่ๆออกมาให้กับ Blink เนี่ยได้ติดตามตลอดแอดก็เอาความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะเอามาฝากแล้วกันค่ะ ตอนนี้เธออยู่ที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็กำลังเดินเล่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า